ก่อนอื่นมิ้นเอาสีออกมาก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วค่อยมา อ๋อเลือกสีแล้วแล้วยังไงต่อ รู้ไหมบล็อกไม้เนี่ยจริงๆแล้วเล่นได้ตั้งแต่ขวบหนึ่งยัง12ขวบเลยนะ อยากจะบอกว่าบล็อกไม้อะจริงๆเป็นของเล่นสามัญประจำบ้านที่ไม่ควรพลาดเลยครับเพราะว่าเล่นได้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่1ขวบยัง12ขวบเลยแหละคุ้มมากๆแล้วก็มีวิธีเล่นแล้วก็ระดับความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะทักษะการเห็นภาพ3มิตินะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับอาชีพวิศวกร ถ้าอยากฝึกทักษะลูกให้รอบคอบรู้จักสังเกตรู้จักวางแผนรู้จักแยกแยะนะของเล่นบล็อกไม้ไม่ควรพลาดเลยครับ มาดูกันว่าเวลาผมเล่นกับลูกหน้าตามันเป็นยังไงนะครับเอามิ้นวันนี้เรามาเล่น cube กันโอเคกติกาง่ายๆแล้วมิ้นหลับตานะ ป๊าป๊าจะวาง cube เรียงโอเคเสร็จแล้วบอกให้เปิดตามิ้นก็จะวางตามที่ป๊าป๊าวางไว้โอเค
โอเค
โอเคอ่ะหลับตา
โอเค
อ่ะป๊าป๊าเสร็จแล้วมา อ่ะเริ่มเลย ทำตามป๊าป๊า
โอเค
อ๋อฮะทำยังไงบ้างเนาะ อ๋อก็เอาสีออกมาก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วค่อยมา อ๋อเลือกสีแล้วแล้วยังไงต่อ ทำเหมือนป๊าป๊าทุกอย่าง โอเค โอ้ยเหมือนกันเลย เยี่ยม ของเล่นชิ้นนี้มีประโยชน์กับลูกผมมากเลยแล้วผมก็มั่นใจว่าของเล่นชิ้นนี้ต้องมีประโยชน์กับลูกคุณได้อย่างแน่นอน สนใจสามารถสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับขอบคุณครับ